ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Wave หนึ่งสองห้า ไอ ครับหรือว่า Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับวันนี้ติดตั้งกับไฟหรี่เลี้ยว two in one ครับด้านหน้า สี่ ดวงครับแล้วก็ด้านหลังอีก สอง ดวงนะครับหน้าหลังเลยนะครับรวมทั้งเป็นเป็นทั้งหมด หก ดวงครับซึ่งของเดิมครับจะเป็นหลอดไส้ข้างบนนี้ธรรมดาครับเหลืองๆส้มๆข้างบนนี้แค่สอง สองดวงข้างบนนะครับซ้ายขวานะครับแต่นี้เราทำติดติดตั้งเพิ่มเติมครับเป็น ไฟวงจรไฟหรี่เลี้ยว two in one ครับตัวนี้นะครับเมื่อเปิดกุญแจมาครับจะติดเป็น สี่ ดวงเลยครับซ้ายขวานะครับแล้วก็ด้านหลังอีก สอง ดวงนะครับ อ่าครับนี่คือเปิดกุญแจแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นไฟหรี่สีขาวนะครับ ซึ่งไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี ครับ แอล อี ดี นะครับ กินไฟน้อย แล้วก็สว่าง มากกว่าเดิมครับ เมื่อเปิดไฟเลี้ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ เหมือนเดิมครับ ปกตินะครับ สีส้มนะครับ เมื่อปิดไฟเลี้ยวครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสี ขาวเหมือนเดิมนะครับ ครับ ไฟเลี้ยวเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ ดูด้านหลังครับ อ่าครับด้านหลังนะครับ กลางคืนนี่เหมาะมากเลยนะครับ รถผ่านไปผ่านมาครับ จะเห็นรถเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ความสวยงามด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ โอเคครับ จะเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวเก่าตัวใหม่ทำได้หมดครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ